ความมั่นใจกับพี่น้องที่ป่วยที่มีปัญหาแบบเหมือนพี่เนี่ยให้เขามั่นใจว่ากินตัวนี้มันดียังไงช่วยให้ความมั่นใจพี่น้องที่ได้ดูวิดีโอนะครับ ครับผม เอากินตัวนี้คือพี่มั่นใจคือกินแล้วดีแน่นอน <laughs> ครับ พี่สุเทพเนี่ยเป็นคนที่พูดน้อยแต่รู้สึกว่าจะต่อยหนัก <laughs> และตอนนี้ยิ้มออกใช่ไหมครับเมื่อก่อนตอนที่ผมมาติดตามครั้งที่สองใช่ไหม
ครั้งสอง
ครั้งแรกคือพี่อุไรมาล้างแผลแผลนี่บวมมากแล้วครั้งที่สองมาพี่เขาก็ไม่ยิ้มนะแต่วันนี้เห็นรอยยิ้มพี่กันแล้วครับนี่เพราะแผลตรงนี้แห้งครับพี่รู้สึกดีใจไหมที่จากแผลที่มันเน่าเฟะขนาดเนี้ย พี่คิดว่ามันหายไหม ไม่ทีแรกอะตอนถ้าเกิดไม่เจอตัวเนี้ยพี่คิดว่า โอ้มันเนาะ มันต้องจิตตรงใจในขนาดนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดในกรณีถ้าไม่รู้จักเคดีผมว่าพี่มีสิทธิ์เลย แต่นี้คือมาเจอรู้จักอันนี้ไปก่อนที่บอกเหมือนที่ทำบุญร่วมกันมาแล้วเนี่ยได้มีโอกาสทานเคดีได้มีโอกาส ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย ใช่ไหมมันเหมือนบุญกุศลพามาครับผมก็ นี่คือพี่สุเทพและเรามาติดตามครั้งที่สาม มีครั้งที่สี่ไหมพี่อุไร
เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่ง
เอาให้เยี่ยมมาเลยไหม
ใช่เดี๋ยวนี้มันมีให้เยี่ยมไปเลย
ครับผม
แล้วดูซิว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเราจะเยี่ยมขนาดไหนเยี่ยมไหม
ครับผมก็เนี่ยนะครับ
เยี่ยม เอาชูมือช่วยกัน
ครับผมอยากจะให้พี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับผมที่แบบรักษาไม่หายหรือว่าแผลเน่าแผลเบาหวานครับทุกแผล
เยี่ยม เยี่ยม
ถ้า อยากจะดูแลต่อที่ พี่อุไรวงวันดีหรือทีมงานทุกคนทีมงานพลีน่าได้ทั้งหมดครับครับผม เบอร์พี่อุไรเบอร์แจ้งเลยครับ
083-4057232 ชาวชลบุรีค่ะ
ครับผมและต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตผลิตภัณฑ์ดีๆมาเพื่อ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เยี่ยม
สุขภาพของคนไทยช่วยคนไทยให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและขอขอบคุณพี่สุเทพ
ครับ
ที่ให้ข้อมูลให้ความมั่นใจกับทุกท่านครับผมไม่อยากให้เชื่อผมแต่อยากลองให้ทานครับครับผมสุดท้ายนี้ต้องกล่าวครับว่าสวัสดีครับใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
สวัสดีค่ะคนนั้นโชคดี
เย้
เฮ้
เยี่ยม